ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ นั่นก็คือนางเอกสาวเชอรี่เข็มอัปสรหลายคนอาจจะทราบว่าพี่เชอรี่เนี่ยสืบเชื้อสายเจ้าเมืองน่านนะ
ถูกต้อง
ก็ขอเปิดใจกับ 9 Entertain นะคะ เกี่ยวกับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรียกว่ามันค่อนข้างฉับพลัน
อืม
ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนพายุวิภานะคะ โดยพี่เชอรี่บอกว่าตัวเองเนี่ยมีบ้านตากอากาศอายุเกือบ 20 ปี คุณพ่อเนี่ยไปสร้างอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านนะคะได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันเอ่อล้นมาสูงมากๆ แต่ความโชคดีเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อยังมองการไกล ก็เลยสร้างบ้านอยู่บนเนิน แล้วก็ยกระดับตัวบ้านไว้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับความเดือดร้อนของชาวบ้านและพี่น้องเกษตรกรก็ยังถือว่าน้อยมากๆเลย
ถูกต้องนะคะโดยบ้านหลังนี้เองเนี่ยก็คือคุณพ่อพี่เชอรี่สร้างไว้ตอนช่วงเกษียณนั่นเองนะคะซึ่งพี่เชอรี่บอกว่า
ค่ะ
จังหวัดน่านเองเนี่ยโดนหนักๆแบบนี้มา3ปีติดแล้วนะซึ่งก็เรียกว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนทุกปีนะคะตัวพี่เชอรี่เองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าฝั่งของคุณแม่เนี่ยเป็นคนจังหวัดน่านนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปที่บ้านหลังนี้บ่อยๆแต่ว่าโชคดีที่บ้านตัวเองไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตอนนี้เองตัวชาวบ้านเองเนี่ยก็เรียกว่าเดือดร้อนกันหนักอย่างที่เราเห็นในคลิปในภาพกันนะคะซึ่งก็ปีที่แล้วพี่เชอรี่บอกว่าเป็นการท่วมหนักสุดในรอบ100
อืม ค่ะ อืม
ปีแล้วนะแต่ว่าปีนี้ก็มาโดนอีกนะคะแต่ว่าปัญหาหลักๆเองเนี่ยพี่เชอรี่ก็มองนะคะเพราะว่าตัวเองทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะมองว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพื้นที่ป่าไม่เพียงพอนะคะแล้วก็มีพื้นที่รองรับน้ำน้อยนะคะบวกกับมีพื้นที่คอขวดทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยขึ้นไวนะคะจนชาวบ้านเนี่ยรับมือไม่ทันนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางพื้นที่เองเนี่ยพี่เชอรี่ได้สอบถามกับคนในพื้นที่ที่ยังอยู่ในพื้นที่แล้วก็ญาติๆนะคะบอกว่าน้ำสูงถึงเข่าแต่ว่าบางพื้นที่ก็มิดหลังคาจอดรถเลยก็มีนะคะเห็นใจในความเสียหายที่เกิดขึ้นก็อยากให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยได้ทำการแจ้งเตือนที่เป็นเรียลไทม์นะคะให้กับประชาชนรวมถึงการอพยพที่จะแบบรวดเร็วแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรับมือได้ทันนะคะตนเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีการดูแลเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าเหมือนกันแต่ว่ารวมถึงเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเยียวยาประชาชนหลังน้ำลดนั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจำได้ไหมว่าครั้งก่อนก็เรียกว่าปริมาณโคลนที่น้ำมาแล้วมาพร้อมโคลนก็คือแบบเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะการจะกอบกู้หรือว่าการที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติเนี่ยต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งพี่เชอรี่ก็มองว่าสามารถแก้ไขปัญหาระยะยาวได้นะคะ นั่นก็คือวิธีของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ
คือมันจะมีการปลูกพืชเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นพืชอุ้มน้ำในส่วนนี้นะคะมันจะช่วยชะลอเวลาที่น้ำมันไหลมา
อ่า
เวลาที่มีพืชที่ช่วยอุ้มน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยชะลอได้
อืม
ในระหว่างนั้นก็อาจจะช่วยทำให้ชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น ที่กำลังจะได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะสามารถเตรียมตัวในการอพยพได้ทันปัญหาหลักของภัยพิบัติธรรมชาตินะคะพี่เชอรี่ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องของภาวะโลกร้อนซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกของเรามีการรณรงค์มายาวนานมากนะคะแต่ว่าในช่วงปีหลังๆอาจจะทำให้คนรุ่นใหม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้กันมากขึ้นเพราะว่ามันเกิดผลกระทบมากขึ้นทุกปีและหนักขึ้นทุกปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่
อืม
บริเวณไกลๆที่เราไปไม่ถึงและขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ตอนนี้เนี่ย
ใช่ มันเข้ามาใกล้ตัวเราเข้าไปทุกวัน
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะมันส่งผลต่อความเป็นอยู่และชีวิตของประชาชนในพื้นที่ที่ควรจะได้รับการแก้ไขแล้วก็ดูแลบูรณาการร่วมกันอย่างยั่งยืนด้วยค่ะบอกเลยว่าสำคัญมาก
ค่ะ ถูกต้องในฐานะที่พี่เชอรี่เองเนี่ยก็มีเชื้อสายทางน่านเนาะพี่เชอรี่ก็บอกว่าก็มีการสอบถามอันนี้ก็คือเป็นการสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เชอรี่บอกว่าถ้าลงพื้นที่เนี่ยอาจจะยังไม่อยากจะลงไปดีกว่าเพราะว่าตนเองอาจจะเป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็คนในพื้นที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือส่งกำลังใจแบบเร็วที่สุดนี่แหละนะคะคือการมาสัมภาษณ์แล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะรวมถึงช่องทางความช่วยเหลือต่างๆให้กับชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการติดต่อแล้วก็ประสานกับทางพื้นที่นะคะว่าจะมีการช่วยเหลือในด้านใดได้บ้างนะคะซึ่งพี่เชอรี่ก็กำลังศึกษาตรงนี้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือแน่นอนนะคะเพราะตอนนี้เองก็คนในพื้นที่เองก็ลำบากนะบางพื้นที่ก็อย่างที่พี่เปิ้ลนครเนอะเมื่อกี้ที่บอกไปว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการตัดไฟแล้วนะคะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยติดต่อลำบากนะคะเราไปฟังเสียงพี่เชอรี่เข็มอัปสรกันค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบอะหลายอำเภอในน่านก็ น้ำท่วมแบบหนักนะคะภาพที่เห็น อย่างในอำเภอเมืองอย่างเงี้ยก็คือชั้นหนึ่งเนี่ยเข้ามาแบบประมาณครึ่งขาได้อยู่เหมือนกันแล้วก็โรงพยาบาลน่านก็ได้รับแบบผลกระทบแบบค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยค่ะต้องย้ายทั้งผู้ป่วยย้ายอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่มันย้ายไม่ได้ จริงๆน่านโดนต่อเนื่องมา3ปีแล้วเนาะที่หนักๆแบบเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นปีที่แบบหนักสุดในรอบ100ปีของน่านเลย แต่ว่าสาเหตุมันแตกต่างกันอย่างปีนี้ก็คืออย่างพายุวิภาที่เข้ามาตั้งแต่ทะเลจีนใต้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะด้วยความที่พอเราไม่มีผืนป่าในการที่จะช่วยดูดซับอะค่ะมันก็เลยเกิดแบบน้ำป่าไหลหลากพอน้ำป่าไหลหลากเนี่ยแหละที่มันจะทำให้เหมือนแบบ เกิดการท่วมแบบฉับพลันนะคะมีญาติที่ค่อนข้างที่ยังจะพอได้คุยกันอยู่ในตัวเมืองอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีแต่มีอำเภออื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วตัวบ้านชลิเองที่น่านนะคะมีอยู่ที่อำเภอทุ่งช้าง ก็โดนท่วมเหมือนกันแต่ว่าบ้านเรามันอยู่สูงอะค่ะพื้นที่บ้านอยู่สูงแต่ว่าตรงบริเวณแบบที่อยู่ติดกับแม่น้ำน่านนะคะก็ท่วมขึ้นมาเยอะเหมือนกันอยากส่งกำลังใจให้นะคะแล้วก็ ให้มั่นใจว่า จะไม่ได้ ต้องเผชิญสิ่งนี้แบบแค่ลำพังนะคะเชอรี่เชื่อว่าตอนนี้คงมีหลากหลายหน่วยงานที่เขากำลังอยากจะมอบความช่วยเหลือให้อยู่แล้วก็ แม้ตัวเชอรี่เองด้วยค่ะก็กำลังลองประสานอยู่ค่ะว่าเราจะช่วยเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง